สวัสดีครับผมพลอีสานบ่าวพันเมืองครับ วันนี้ วิถีบ่าวไทยบ้านทำอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกแล้วครับอยู่ทงไห้ทงหน้าครับ กับเมื่อคืนฝนตกแห้งสองคืนเลยครับน้ำเต็มให้หน้าเบิดแล้ว ช่วงนี้มีป่าบืนป่ายังล่ะครับทีมงานไปไต่มากกัน มาเฮ็ดได้อยู่ได้กินกินข้าวนำกันครับ นี่นะครับ
นี่นี่หมูสาร
เถียงหน้าเดี๋ยวผมพา พาดให้นี่น้ำเพื่อเต็มครับแต่ ป่าบ่บืนขึ้นมาเบิดแล้วบ่ครับ โอ้น้ำเต็มให้หน้าเลยครับ พอดีเลยวะปั่นตุ่มเลย ไปดูดิกไปเลย ก็เล็ก น้ำที่ท่วมใช้จะได้เอาขึ้นมาเทิงเลยครับ ยังแต่วาดเขาอยู่น้ำมากแล้วครับ ปีนี้สิบ่ได้ดำออกบ่เนาะปีนี้ ครับ ฝนดีครับปีนี้ น้ำมาอยู่
พอลงที่อยู่บ้านสามผา
ครับกับทีมงาน
เนี่ยไปว่าได้เล่านี้ กูเลยเนี่ยปวดเลย
บ่ขึ้น ซ้ำคกไปเบิ่งมันน่ะ นี่บ่ซ้ำกับตาก็บ่ได้
โอ้ทีมงานหาเห็ดน้ำกันด้วยนะครับผม
หลายโลอยู่เด้ ที่ว่าเลี้ยงอยู่ได้
ครับเมนูแซ่บๆแล้วครับกับ เมนูปลาบืนครับผม
โอ้ย
กับปลาค่อนมันเป็นโตไงไปสั่นปลาค่อน ครับกำลังติด
เจ้าผมใส่ไปนอนสั่นไว้ว่ามันลงแล้วมันยาวพอดีเลยเนาะไปขึ้นลงไปโคกกับน้องใส่ไปได้อีกห้าดอกน้องมีดอกยังไงเนาะ
ครับ
ไปได้ก็ได้นะนะมัน
ปลา
อยู่มองไอ้ไม้ร่มแม่ใส่เองเห็นบ่
มันบืนออกจากน้องไหมครับ
มองไอ้ต้นไม้ร่มยังไงไหม
ปลาบืนออกจากน้องแกงปลาวุ้นเส้นครับผมกับสูตรเซฟไส้ว่าที่แรกว่าจะ
มุนเข้าไปเลยเนาะ ไปเด้อครับ
เอาน้ำมันส้มมาแกงครับแต่บ่น้ำมันส้มบ่มี
ลงไป
เออ
แต่ว่าย้ำลงไปอีกมันมีอีกชั่วโมงนึงอยู่ห่าง
เลยเอาเส้นแทน
นี่มันสิมีเราก็ไปแกล้งอยู่ที่วัดล่ะ
ทางเลย
ไปผู้เดียวเนาะ
ครับครัว
มันสิแหลมมันสิมี มันสิมีห้องแหลม
ห้องน้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออห้องแหลมลงไปมันมีห้องแหลมอยู่ทั้งวัดเด้
ว่าบ่พื้นนี่มองกันนะนะไปลงมาพื้น
กูได้ลงกวนนะเจ้าเจ้ากี่อย่างอยู่กูได้ได้ตัวห้างเดียวเจ้า
ฟืนมืออึดครับฟืนฟืนเห็ดเห็ดเถียง
กูบอกให้โอ้ยนี่นะครับกูบอกเลยว่าผมไปจอดแล้ว
เป็นคอลอแคแล นี่ เห็ดฟืน นี่ครับ
เจ้ายากกันยังมาเบิ่งรถให้ได้ครับ
ฟืนได้การเลย
เจ้านอนอยู่เจ้าก็ได้ลุกได้กูได้ไปไปมาได้ไปห้างเดียว
ก็ดูว่าเขาไปจอดได้เสียงหน้า บอกให้เจ้าแล้วนะว่าเจ้ากี่จานเงินสามคนบ่ โอ้ยฝากรถด้วยครับจะไปหนทางนี่มา
ใจบุรีได้
อืม
ลุก
ใส่บุดีนะมึงเขาตนเสียงเกือบแรงนะมึง บูไปสามคนเนาะเขากำลังสินอน
นี่ มันลงเลยน้ำเดือดแล้ว
ว่ากันลงทางเนาะเดี๋ยวไอ้ตัวเรียนลงเถียงเนี่ยผู้ใดเนาะมันหมดเลย
หมุนไปเลยเถียงเขาจนที่ผมเต้ว่าจะบอกแง่เนาะตอนนั้นเปิดไฟเกือบกำลังสิโดดเถียงเนาะ
โอ้ย
พยายามเนาะมันหลงก็ไว้บ่ได้ไปไปหาลักได้เนาะเปิดไฟไปข้างกว่าจะก็ กูก็หุ่นไปแม่นหมดแล้วกูไม่ได้สนใจแล้ว
นะเสร็จแบบ ในการแล้วครับ โอ้กำลังไข่เป็นปลาเนาะ เงิน อืม
ก็เพิ่นนี่เบิ่งแหน่อยู่ทางหุ่น
นี่ครับ แกงปลาวุ้นเส้น
ไปน้ำเล่านี่โอ้ยเนาะ
แต่ละคน
แต่ ปลาอย่างนี้เบิดสัญญาคือเป็นของเราเบิดอยู่เนาะ
ใส่เส้นจะเข้ากับจังผักลงใส่ครับผักอีตู
มันมงมันมันเป็นหนี้เพิ่นจะได้คนละแสนโอ้ยไปหาใส่นักพวงนี่เนาะหาว่า
อุ้ยมาเลยครับ
มันหลายอยู่นี่
แกงวุ้นเส้น ปลาดุกปลาคอครับผม
ปลาบึนปลาบึน
แกงปลาปืน เจ็บเจียวนี่แหละครับ
โอ้ยอยากไปพ่อกันเนี่ยน้องเมื่อคืนสองบึนนะ
เจียวกระเทียม
โอ้ยเซ่
นะครับ
แมงมุมเนี้ยใคร จับก็ไม่ได้จับแล้วหมู โอ้เสียงตอนไม่พอเนาะตอนนี้มีใครเนาะสะพอนไปคั่วแล้วเนาะ เสียเปรียบแม่คั่วหลีเลยเฮ้ยคั่วป่าไข่
โอ้ย
หัวก็มีเนี่ยลากินแล้ว
กินใส่มือ
พกไข่หรือว่าเสียงนี่มัน
ก่อนที่เราผมไม่รู้แบบ
ว่า
อืม อืมน้ำเหี่ยเลยเลย
โอ้ฉันเบื่ออีกแง่นี่มัน ไม่ย่างเนาะ
อืม
ปลาดุกเขาเจ้าว่าย่างก้อยให้ม่วงคักด้วยโอ้
อืม
บ่หุ่นโอบเกียอย่างเดียวแล้วมัก
โอ้เพดานเหี่ยได้แนวนี่
ทั้งตัวเมื่อบืนออกบัดบ่ให้มันขึ้น
เล็กแล้วให้เบิ่งบ่แล้ว แล้วน้ำมันยังนั่นหนีเลยล่ะ
มันว่ามีมีน้ำไหลลงมันไปอยู่ได้เพิ่น
แต่ปลาเค็งปลาเริ่ม ยุ่มยับยุ่มยับอยู่
กูเงืดกุ้งมันไปได้วิธีใดวะ
เอาไว้เดี๋ยวมือไหล
น้ำเมื่อไรขึ้นให้น้ำขึ้นเร็ว
อุ้ยตรงเนาะ
เมื่อเช้านี่อยู่ไอ้ข้าวหมกแต้แม่ของผู้ซิมแม่ วุ่นวันวุ่นวันอยู่ยังไงมันเลยลงให้ไงแม่มันขึ้นแม่เฮ้ย
อืม
อย่างวันไปพ่ออย่างวันมันขึ้นพอดีแม่จักกูเฮ็ดจังได๋เอาเนาะ แม่งมีแต่ปลาดุกนี่กูบ่กล้าจับนะ นั่งไหอยู่หั่นแล้วผู้เดียว มันได้เด็ดเนาะ แพ้แม่นแพ้นี่แหละแพ้คักอีนี่แม่นปลาดุกนี่แหละปลามีหยังนี่ล่ะ เราเบิดสามขวดยังออกบ่อยู่อยู่เนาะมึง
โอ้ยอย่าสูบกี้หอย กี้บอลปวด
โอ้ยพี่เนาะสวดเลยพี่เนาะมึงเนาะอยากไปสวดหรอกพี่เนาะ
บอลถึกตอด
เขาพากันจับแบบธรรมดาธรรมดาแอลเล็บกอออกมาเนาะ สอดปึ๊ดดึงออกมาแล้วโตไง ปัญหาไปเรื่อยจับมาทีละสองนะมึงเฮ้ยแอลลองมือแล้วจับไปมือเวไกเวไกเนาะ ไปคุ้มมันที่แบบวันที่นี่ ใส่หัวซะ
โอ้ยแบบด้วยเซฟเติมน้ำอีกครับผม
คนนี้เห็นนั่นมาคือเรามาตั้งปึ๊บปึ๊บเนาะเสร็จกูไม่ได้ยืมมันเลยกูว่า หายเสียเดียวเลยเนาะ
สู้
อืมกรีดออกแบบนี้นี่โอ้คือว่าเนาะให้เส้นเลือดออกกูเบิดดี บ่เท่าปวดดีว่ะ ดีบอกจนเต็มสบายเนาะมันเป็นเลือดออกดำไม่เด้อปลาดุกปักนี่ต้นเพีย
อืม โอ้รายการนี้ครับ
กดมันเดี๋ยวเดี๋ยว อาบาชุ่มลงบาทเอาเลิกงั้นทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเวลาอาไปบูได้อามึง
อืม
กระโดดพาไปดอก พาไปก็ ใส่หัวใส่น้ำหนัก ปากอิวแพ้กันเลยก็บางทีมันสิบ่ตอดบางทีกูบ่เอาเมียดอกกูว่า
มันบอก
คนหนึ่งเตรียมพร้อมแล้วเนาะ ระวังมันตอดเด้อว่าซั่นพูดอยู่ บอกเลยทางนี้โอ้ยปากดีไปเมื่อกูว่า โอ้ย กูบอกไอ้เสียแล้วเนาะ บักเอกมันบักนึงมนดีเว้ยกูมันขังซ้ำนี่บ่ได้กินกูดอกว่าซั่น กูเต็ง กูเอกเล่นกูแล้วว่าซั่นไฟบ่เปิดต้องอ้อยมันสูง บ่ได้ยินว่าเสียงใบอ้อยติ่งเนาะมึงเนาะว่าเสียงแล้ว มันก็ลำกูซะเมียนึงมึงก็เลย แต่มีคนบอกมันคือเป็นซั่นมันคลำเขาดีเนาะคลำมันเนาะ
แสดงว่าบ่สูงมันบ่โตจังเห็น
มาเบิ่งรถแข่งมันสิอยู่ ต้องที่น่ะ ล็อกกลางๆเลยกลางไปไหม แต่ว่าหนทางมันสูงเนี่ย
ถ้าเคยไปเทิงปั้น
อย่าไปคิดอย่าดินบดซ้ำกับตาแล้ววะ ห้างซ้ำได้กับยาสันช่วงนี่เต็มเบิด แต่ห้างซ้ำอีก น้อยกว่าที่เผาบ่สองถาดน้อยไม่เต็มเต็มเบิดเลย เกือบโลแล้วซ้ำมันก็ดี มีแต่รุ่นกล้วยเนาะ
มันสิเสียเงิน
เดี๋ยวสวยเต็มเดี๋ยวมึง
อืม
เต็มแล้วว่า
ห้างสั่งหมดติ๊กน้ำนี่สอง
รายการผม
เขา
โลหก
แซ่บด้วย
พรรษาเขาพรรษาผมเต็มครับ
ไม่หา
อืม
นะครับ
ไม่ว่าจะเห็นเฝ้ารถนี่สั่งหมดติ๊กน้ำนี่สอง
อืม
สองโลหกอ่ะ แล้วออกรถนี่
หัวย่ำนี่เรา ไม่มันได้หาเห็ด
มาค้ำบ่
บัวแล้ว
ห้างมาตอดคุณบ่
บัว
บ่
ตัวตั้ง
มึงบ่บอกกูจักเม็ดเนาะไส้แตนนี่โอ้ยผิวว่าหยังเนาะมึง
อืม
แตนห้างอยู่สั่นกูลืมบอกว่าห้างต่ออยู่หั่นว่าสั่นมันว่า โอ้แต่ว่าปวดไข้ดีเด้อเล่นหลายแม่ปะนะ เบิดฤทธิ์เรา
โอ้ย
เนาะ มาหาปลาสอง
เอ๊ครับคุณพ่อเพิ่นเลี้ยงงัวโอ้เขาได้เดินเลี้ยงงัวดีแท้วะ
ว้ายกว้างโพดได้เดี๋ยวนี้
ลาย กว้างใหญ่ไพศาลเลยตัวนี้
จังว่าข้านย่างอยู่นี่
ครับ
โอ้ เอาที่จะน้ำก้อนต้น
น้ำก้อนตัวมันร้อนไหมอากาศมันร้อน
นะ
อืม
เก่าอ่ะ เบิดพอแห้งจังบอกเว้ย
เนี่ย เดี๋ยวน่าเติมกันด้วยค่ะก็จังซี่
ใช้บริการไม่ได้เว้ยเนี่ยท่านบอกเขาเมื่อยได้เหมือนเฝ้านี่โทรบอกว่าไผสิไปป่าไผสิตายยัง
ว่า
สั่นเด้เดียว
เออเดี๋ยวให้แม่โทรหาอันลูกตะก้อนเดี๋ยวสิเสียเขาเติมดอกที่อัน
เออ
อันโอเปอเรเตอร์เขาบอกเขาเตอร์เขาบอกว่า กรุณาเติมเงินด้วยค่ะเออ เดี๋ยวสิเขาบอกเขาเติมดอกแต่ว่าให้แม่โทรหา ลูกลูกแม่ก่อนเดี๋ยว
เออนั่นละจังสิไปว่าจังสั่นละเดียว
เขาบอกเขาแจ้งเงินมันโทรออกบ่ได้แล้ว
เออเงินมันโทรออกบ่ได้ รับได้บ่หั่นนี่
ได้
คันสมมุติว่าหำโตไปหำโตไปนี่งัว
บัตรบัตรบ่เบิด
ที่พี่เราออกคอกเด้อซั่นรับได้เห็นบ่
อืม
กับแบตยังเด้นี่
เออได้ เบิดแต่เงินโทรซื้อ
เบิดแต่เงินโทรซื้อแบตยังหลายอยู่ โอ้ย
โอ้ยมากลมันเน่าออกก่อนน้ำท่วมคลองมันแท้
คือมาทางนี้กับมาทางเส้นตรงห้องของห้องมันแห้งยากคือว่า
มันยังสิเข้าบ่ได้
นี่เขาบ่ได้เนาะเป็นลูก
แม่นรถอีแตนแท้
ปฏิจันมาได้กับตรงมา
อืม
มันคือนอนง่ายตายนะผาก็คือบักซอยก็ได้
บ่บ่ได้ขุดหลาย
บ่
ขุดหลายจะเอิ้นเพิ่นมาอยู่แล้ว
ทรงใจนอนง่ายตายนะผาคือได้ลง
เอาดุกดิก นี่มานี่ ดิกไปเลี้ยงงัว ไอ้พี่ดุกดิก ไอ้มานี่มานี่
มันหูจักภาษาได้เพิ่นเพิ่นว่ามึงกลับขึ้นเมียก็คือเมียเด้
เออ อืม
มึงอย่ามากวนหมาเด้ว่าซั่นก็ได้กวนไก่เด้ว่าซั่นกลับขึ้นเมียอยู่เด้
อืมจากความมันมาอยู่
แต่ว่าสุ เออผู้สุมานำบ่ฮู้จัก มันพอกันการเกิด มึงก็ว่าเพิ่นนี่กลับขึ้นเมียอยู่ว่าจะกวนไก่เด้อจะกวน กลางคืนก็ไปเลย บอกอยู่
อืม
คัดตู่กลางคืน ผมนอนอยู่กับคอกเว้ย นอนอยู่กับคอกไก่แล้วมันไปเป็ดกระโตนน้ำเพิ่มมันกับเมียเนี่ยคน
อืม
งัวแห้งเขารู้ได้เดี๋ยวนี้
เขายัง
เขามานี่นี่เขามานี่มันมักจะได้นี่กับกู้มันออก
อืม
โอ้ยว่ะแลนเขามา
ครับรถ หมูปลาอ้อยข้างปลาอ้อยก็จะมาจอดอยู่นี่เลยเสีย ขุดมันใส่รถกระบะไปขายครับมื้อนี้
รู้ละ อะไรทุกมือ
เสร็จแล้ว สองบาท แปดสิบเก้าสิบอยู่บ่คือมันลงโอ้โห โอ้น้ำเต็มให้น้าเลยตัวนั้นอ๋อ
เขาขายไหม เขามาเป็นน้ำอย่างน้ำ
โอ้ยคุณครับน้ำขาวไฟคุณว่าน้ำท่วมฝนตกสองคืนซ้อนนะครับแห้งพร้อม
โอ้ยกินบ่เป็นน้ำแม่
อืม กินจิบเรื่อยๆนะ นี่นะครับน้ำท่วมคลองมันบ่ขุดบ่ได้แล้ว เลี้ยงดีๆรถเพราะว่าสิได้ หยังก็คือหอบไปใส่รถ หัวยาวเด้ หัวยาวๆ นี่เอาทางผีเซฟ <laughs> ดำหน้าก็ได้นะครับนี่ ก็โอ้ยเนี่ย ท่วมครับอุบาทครับ ขังเบิดสุดล่องเลย โอ้ได้กิน ได้กินหอมๆแล้ว นี่เด้ นี่ละเบื้องแล้วนี่ละเบื้องต่ำๆนี่ เฮ้ย ปล่อยถิ่มเลยกับเสียหลาย แต่ช่วงมันก็ลกยากหน่อยนะครับ มามามาละขวดมันขวดมัน อุ้ยโอเคเลย ละขวดออก ขวดออกขวดออก หอมแล้วมึงว่า อัดมาซ้ำหนึ่งนึงก็ได้ สองคืนซ้อนครับ เป็นมัน ขี้ดินทรายเนาะ โอ้มีหัวทางหมดดำเขาน่ะ แหงหมดลิ้นไฟคันไฟพร้อม โอ้ โอ้ย เน่าเบิดแล้วครับเนี่ย ได้ยิบหัวหนึ่ง <laughs> เน่าแต่โดนหรือว่าเนี่ย เออ ยังไงสิลกได้หรือบ้าที่ หมดคันไฟเพิ่น หัวดีดิ ติดอย่างเดียวมันเน่า เงี้ย
โคตร
โอ้คือบ่ติง โอ้ โอ้ ไม่แม่นแนวตัวเนี่ย เด่นตุ่ม ฮึบ โอ้ลูกดิกกับห้อนมาลูกดิกอาบน้ำมาลูกดิก
ไปหัวมัน โอ้ยครับมัน
เอามันเด็กใครอยู่
เอา
ประมาณหก หกเดือนนี่แหละ ผูก ปลูกเดือนพฤศจิ
โอ้หมด
ปลูกเดือนพฤศจิกายน โอ้ย มันมาเลาะเบิ่งว่านโอ้ยบ่แม่นแนวตัวนี่วะ
โอแมนเด้อหัวใหญ่ยังเนาก่อนเด้อ
อืม
ดอกฮ้อนมือเด้อจกเอารถใส่ตรงมือใส่ตรงว่า
นี่ครับ อืม นี่ครับบก ขุดกระจักสิวางได้เลยเสียดายหัวมันกำลังได้การอยู่ตัว
หัวใหญ่แห้งเน่าก่อนเด้อ
อืม
ขันมันได้เน่าหรอก
อืมนี่ครับ
หัวนี่
ก็โอเคอยู่
หัวหน่อยเน่าภายหลัง ตะเกาคือว่าอยู่เนอะ
หมดคันไฟได้ฟ้าลุกเลยขึ้นเลย
ตะเกาคือว่ายอดเงินคงเหลือ สี่บาท เจ็ดสิบตั้งก็ว่าไปแม่ บาทที่นี่ขอโทษค่ะแปลว่าจังไดบาท
อืม หลาให้โทรหาธุระก่อนเดี๋ยวสิเติมบอกลูกหลานเติมให้ดอกติ
โอ้ยแต่มันมันกายย่ามบ่ มันเบิดมือก็บ่เฮ็ดกินนึงเนาะเว้าเราก็ได้
อืม
ธรรมดาจังหวะมันจะยังอยู่สี่สี่บาทก็พอได้เว้า
ครับ โอ้ก็ยังตัวมันติดอยู่ตัวนี้
ติดอยู่เด่น
สิซุ้มต้นม่วงตัวใดตายเสียว
มีหยังนี่ มีหยังนี่ขามหวานหรือขามสม
ทำไงทำสมไง
ขามใหญ่ขามหมากสามสามสามโลหมาก
อืม
สามหมากโล
โอ้ เศร้าก่อนก็ได้เบิดพลังลมปานเป็นหลายเด้ <laughs>
โอไปเฮ็ดของมันพวกนี้เสียบเลย
เป็น อย่างไรครับผมล็อตแรกล็อตแรกดึงเบิ้ง ใครก็อยู่ซื่อๆยืนบ่ <laughs> ได้กำลังเลยครับลกมัน ดินซ้ายเนาะมันจูบหัวไปโอ้
เอาไปไหม
ไปหยังอีกไง ห่วยบ่ขึ้นมองบ่ขึ้นมองไป
อันนี้อันนี้อันนี้
ห่วย
โอ้สองเถิกคุณตัวเนี่ย
เออได้ตัวเดียวเลยต่อที่ร่มละปีนี้
ใกล้จะได้ขายตัวตัวบักหนางงุ้มๆเนี่ย
ใช่แล้วบ่ขาย
โอ้ เท่าไหร่ล่ะตัวนี้สามหมื่นขึ้นบ่
ไปสิงขากับซ้ำนี่ก็สามหมื่น
อืม
จังหวัดสุดเลย มาขา
อืม เอามันคือบ่ให้ลูกมันกินนม
ใจให้
อืม
ปวดเกียด ที่ห้าน่ะไม่วนมันจะก่อมันไปนอหันนี่นอ
นี่ครับ เศร้าเมื่อยก่อนบัดที่นี่ โอ้ปวดแขนเลยขนาดลกเงาสองเงาหนึงเลย มัน ดินมันจูบครับ อืม อืม
มีเงี้ยก็ไม่ไก่แม่
ไม่รู้มาเก่า
อายุก็เพิ่มไปน้ำเนาะ
โอ้ปวดคอเลยถือเงาแรก จูบ
ขายแล้วว่าสิแขนง่วงไปซื้อล่ะ
จูบจูบถอดมาออกเลย
ก็ยังซื้อมาใส่ซาดิ
โอ้เสียไปเห็นขวยหนูน้ำคู่ห่วยไหม
มันไผล่ะอันป้าหาเพิ่นเอาเพิ่นตัดเมื่อวาน
น้ำ กอไผ่ล่มไหม น้ำขวยหนูโอ้เหรอ
เพิ่นว่าจะเอาไว้ใส่หยังล่ะ งามงัวเพิ่นได้ลูกว่า เออ
จะเป็นมันแสบครับคุณผมน้ำเย็น
มันงามอยู่แล้ว
ห่วยคิดบ่พองัวดอกเดียว ไม่กินเดียว เอางัวไปล่อเอาดิ โอ้บ่รู้ภาษาเลย
ครับฝนตกมามันเป็นดินทรายเนาะมันก็ต้องไปก้นแหละครับ จูบมัน มันสีเน่าครับผมน้ำขัง ก็อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสวัสดีครับ นอนพักสักก่อน จักยกก่อน สวัสดีครับ